ฮัลโหลสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PONGTEI Channel ครับ หลายๆคนอาจจะได้เห็นนะว่า ช่วงนี้เทรนด์นี้กำลังฮิตมากเลยนะครับ คุณน้ำมะเขือเทศอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ นะ ผมก็อยากจะรู้ว่าทำไมคนกินแล้วมัน ทำไมมันดู สยดสยองขนาดนั้น ผมก็เลยอยากจะลองนะ ก็เลยลองซื้อมานะ ก็คือเจ้าน้ำมะเขือเทศ ดอยลับแลนะครับ ดอยลับแลนะฮะ น้ำมะเขือเทศดอยลับแล แต่ว่า จะแค่น้ำมะเขือเทศมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่า เราจะมาลองเปรียบเทียบกันระหว่างน้ำมะเขือเทศดอยแอปแอกับโยเกิร์ตบอกะลึมนะฮะ <laughs> ระหว่างสองอย่างนี้ ที่ได้ข่าวมาว่ารสชาตินี่ อย่างนี้จริงๆนะ จะเป็นยังไง นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ของอย่างแรกนะครับ ก็คือช่วงนี้นะ คนก็ชอบกินกันมากครับ น้ำมะเขือเทศดอยลับแลนั่นเองนะฮะ เจ้ามะเขือเทศชิ้นนี้เรามาลองชิมกันเลยดีกว่า ไม่รู้มันจะเป็นไงเนาะ ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ชอบกินมะเขือเทศอยู่แล้วอะ บางทีมันอาจจะไม่ดู เหมือนคนอื่นเขานะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันเลยนะ เอาให้หมด <laughs> อ่ะ หมด <laughs> วะมันก็สมคำล่ำลือ สิ่งแรกที่ผมสัมผัสได้นะครับสำหรับน้ำมะเขือเทศดอยลับแลนะฮะ ก็จะมี มันก็เป็นกลิ่นของมะเขือเทศนะ แต่ว่ามันไม่ค่อย น่าจะเป็น ไม่น่าจะใช่มะเขือเทศธรรมดาด้วย มันคล้ายๆมะเขือเทศสีดา เล็กๆอ่ะ มะเขือเทศลูกเล็กๆอ่ะ ไม่รู้ว่าผมจะจำผิดไหมนะ แต่ผมชอบกินมะเขือเทศลูกกลมๆธรรมดามากกว่า แต่กินไข่เจียวพวกทอดสุกแล้วอ่ะ แต่นี้พอมันมาเป็นน้ำมะเขือเทศเพียวๆ มันก็ บางคนอาจจะทำใจลำบากนิดนึง แต่ว่ารสชาติก็ไม่ได้ดูแย่นะ รสชาติไม่ได้ดูแย่ ไม่ได้ดูแย่ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบเขียวเขียวมะเขือเทศจนถึงขั้นนั้น แล้วก็ คงว่าผมชอบมะเขือเทศจริงๆอ่ะ อ่ะ เรามาดูชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า ก็คือ คุณน้องโยเกิร์ตบอกะลึมนะฮะ <laughs> เขาลืมให้ช้อนมา เอ้ย ให้มา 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 นี่ไงช้อน เรามาเริ่ม แกะโยเกิร์ตเบากะลึมกันเลยดีกว่า แฟบ อันนี้เป็นรสชาติกลมกล่อมนะฮะ กินรสชาติดั้งเดิมมาแล้ว รสชาติธรรมชาตินะฮะ โยเกิร์ตของโยเกิร์ตอะ แต่ว่าอันนี้คือเป็น แบบกลมกล่อมนะ ในข้างในมันไม่ได้เป็นเหมือนวุ้นๆ โอเค เฮ้ย เฮ้ยรสนี้อร่อยอ่ะ หลายคนอาจจะรู้แล้ว หลายคนอาจจะยังไม่รู้ อยากกินสีน้ำเงิน กินสีฟ้า เชื่อพี่ พี่ลองแล้ว เฮ้ยเอาแม่งอร่อยจริงว่ะ ไม่ขอเปลี่ยนช้อนอ่ะแม่งอร่อย ระหว่างโยเกิร์ตบอกกะลึมกับ ไอ้น้ำมะเขือเทศอ่ะ มัน อะไรนะ อันไหนมันอร่อยกว่ากัน ก็ บอกเลย บอกกะลึมสีฟ้า สีฟ้าอย่างเงี้ยนะ ฟ้าอ่อนเนี่ย อร่อย สีน้ำเงิน ถ้าวัดระดับความ อะไรนะ ระดับความโหดร้ายของมันอะ ผมคิดว่าโยเกิร์ตบากะลึมสีน้ำเงินอะโหดร้ายกว่าน้ำมะเขือเทศดอยลับแลอีก <laughs> นะ แต่น้ำมะเขือเทศนี่ก็ รสชาติพอได้รับได้อยู่นะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นฉุน ไม่ได้ถึงขั้นเขียว แล้วเขาก็มันก็หวานให้หน่อย ไม่รู้ว่ามันมีน้ำตาลไหมเดี๋ยวลองมาดูก่อนมันมีน้ำตาลปะ ไม่มีน้ำตาลแต่มีคอลลาเจน มีไลโคปีน แปลว่าเป็นความหวานธรรมชาติของน้ำมะเขือเทศนะ ก็ถือว่าเป็นน้ำมะเขือเทศที่ค่อนข้าง เสริมสุขภาพเหมือนกัน นะอร่อยว่ะ เดี๋ยวเราจบคลิปไปกับ โยเกิร์ตบากาลิมดีกว่า เราชอบ นะบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นอะไรนะ อันนี้คือขำๆนะ แล้วเจอกันครับ